ทำไมจึงว่ากายเป็นมรรค นะตรงนี้ ใครจะถามก็ได้ แล้วจะถามยังไงก็ถามได้บางทีแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างตอบไปได้ก็ไม่ ไม่ตอบเหมือนกันตอบไปไม่เป็น เมื่อระลึกอยู่อย่างนั้นมันก็จะ มันก็ต้องเกิดความเบื่อหน่าย เพราะใจตรงนั้นไม่วอกแวกไปในที่อื่นนะ
คำว่าเบื่อหน่ายก็คือเป็นมรรคนั่นเองหรือไง
ยังมันยังไม่เป็นแต่มันก็ต้องไต่เข้าไปตามลำดับบันไดก็ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามมันยังไม่สุดไม่ถึงขั้นสิบห้ามันก็ยังไม่ได้ฮะมันก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อนฮะ
ยังไม่ถึงใช่ไหม หมายว่าต้องกายนี่เป็นเบื้องต้นของมรรค
อ่า เริ่มต้นทีเดียว
เป็นฐานของมรรค
อ่า เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ไง
ครับผม
ท่านเรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขาร เอ้ไม่ใช่เอ้ เมื่อใจของเราที่สงบอย่างนั้นท่านเรียกว่าเป็นสมาธิ เมื่อใจตอนนั้นเขาไปคิดอยู่เฉพาะเรื่องกายเนี่ย แล้วมันไม่วุ่นไปในที่ใดเลยมันคิดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา นะ แล้วเมื่อเราเราหยุดพักมันเหนื่อย เราจะพักตั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็หยุดแล้วไม่คิดเลย
แต่รู้ใช่ไหมฮะ
นะ
แต่รู้ใช่ไหม
นะ
ไม่คิดแต่รู้ไหมฮะ
อ้าวไม่รู้ว่าไงก็นั่งอย่างนี้พัด เที่ยงพัดอ่าไม่คิดเลยนั่นได้อยู่นะ อย่างนั้นไม่รู้ได้ไง สมาธิต้องรู้สมาธิบางอย่างอาตมาเคยเป็นมันหลับพอนั่งกงเนี่ยแต่มันหลับไม่รู้เลยฟ้าผ่าอยู่ไม่ได้ยิน
ครับ
ใช้ไม่ได้ นะไม่ไม่ไม่ใช่สมาธิ
ครับ
แล้วไปดูของสมณเณรประไมแกเขียนไว้ก็เรียกแกเรียกว่ามันเป็นอสัญญีภพภพชีวิต เข้าไปอย่างนั้นแล้วไม่รู้เรื่องเป็นอยู่หลายเดือน ว่านี่มันบ้ายังไงเว้ย เข้าไปอย่างนั้นเลยหลับหมดไม่รู้เรื่อง เอ๊ะพอออกมาเอ๊ะเราเป็นไง อ่าใช้ไม่ได้แก้อยู่จะเป็นเดือนนะควรจะตกอ่าไม่ใช่ของง่ายถ้าลงเข้างั้นเสร็จแย่ถ้าไม่แก้เสร็จ ลำบาก ตัวนี้มันมันไม่มันมีหลายเรื่องกันเรื่องการปฏิบัติ เพราะนั้นมันก็ต้อง เราอย่าไปเข้าใจว่าเป็นสมาธิแล้วหลับไม่หลับ นักปฏิบัติยังเข้าใจว่าหลับกันมากเรื่องนี้ อาตมา ว่า คนเข้าใจผิด สมาธิหลับได้ยังไงอย่างนั้นจะจัดเป็นสมาธิได้ไม่ได้ เราพัดมาตั้งห้าหกสิบปีแล้วแล้วเราไม่รู้เรื่องนี้มันก็มันก็ขี้แมว ไม่ใช่ขี้ ที่ ขี้หมูมันยังใส่สวนใส่นาได้ขี้แมวไม่ใส่มันมีขนมากไม่เอาอะ แหม เพราะนั้นเวลานี้มัน มันมีคนที่ การปฏิบัติกันแยะ แต่บางทีมันก็ มันอย่างว่ามันก็พูดลำบากนะเขาก็อาจารย์มีความรู้ดีๆแยะไม่ใช่ว่าไม่มีไอ้เรามันซัวปลาเปียกเหมือนกันฮะ <laughs> ความรู้ความฉลาดมันผิดกัน สู้เขาไม่ได้ แต่ว่า ไอ้เสือถ้ามันอยู่ในป่ามันก็ต้องมีเขี้ยวเล็บเหมือนกันนะมันไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าเผลอก็มันก็ย่ำคอเหมือนกันแต่ว่าเข้าไปในเกาะเขานะทำไมเข้าเกาะเขาสิฉันก็ฉันก็ไม่ทำไงใครแต่ว่าเข้าไปในที่มันมันก็ต้องสู้กันเสือ มันไม่ถอยหรอก เพราะมันเขี้ยวอยู่ แต่ไม่ถึงถึงเวลาลายมันก็ไม่ออก
แล้วคนที่เข้าอยู่ในภวังค์เนี่ย ทำไงก็ไม่รู้นะฮะบางทีเข้าไปแล้ว
รู้สิคุณ
ไม่รู้ฮะผมถาม
อ่านั่นอย่างนั้น
นี่ผมคุยกันมาบางคนก็บอกเขาไม่รู้
อย่างนั้นมัน มันไม่ใช่สมาธิ
ไม่ไม่ใช่มาที่ลงไปอยู่ในถ้ำเลย
มัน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  มันหลับ มันเป็นคล้ายๆสมาธิหลับนะ
จะแก้ไขไง
คือวิธีแก้ตรงนี้ต้องใช้บริกรรมอยู่อย่าให้จิตเข้าไปอย่างนั้น ต้องแก้ตรงนี้ก่อน แก้ ไม่ให้จิตเข้าไปเลยเพราะฉะนั้น พอพอพอเมื่อมันจะดีอ่อนเข้าการบริกรรมก็เบาเข้าเบาเข้าพับอย่าอย่าไปหยุดต้องบริกรรมให้มันตื่นตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา อย่างนั้นถึงจะแก้ได้อย่างนั้นพอเผลอพับเดียวเอาอีกแล้วไปแล้วอ่าเข้าอีกนะ เพราะนั้นแก้ยากตรงนี้แก้ยากที่สุด ต้องพยายามแก้ตรงนี้ครับ ไปเดี๋ยวพุทโธ ครับ เอาเลยหลับ มันไป บางทีนั่งในนานๆเลยนะ
ครับ
นานสองสามชั่วโมงก็ได้
เขาบอก วันนี้ผมคุยมาเองฮะเขาบอกอยู่ได้สองชั่วโมงก็อยู่ได้
อ่าอยู่ได้แต่ไม่รู้ตัวเลย
ครับ
แม้แต่ ใครจะเปิดวิทยุดังขนาดไหนเครื่องบินมาไงก็ไม่รู้ตัวเฉย
ไม่รู้ฮะ
น่ามันเป็นโมหะ ท่านสมณเณรละไมเลยว่ามันเป็นอสัญญีภพอันหนึ่ง แต่ทีนี้บุคคลพวกนั้นไม่ค่อยรู้ตัว ไม่รู้หรอก เพราะออกมาแล้วจะรู้เอ๊ะเรานั่งยังไงก็รู้เท่านั้นเองแต่ว่าไม่มีวิธีแก้ แก้ไม่เป็น
ขออภัยครับ ลักษณะอย่างนี้ที่พระท่านเรียกว่า สมาธิหัวตอใช่หรือเปล่า นั่งแล้วไม่รู้เรื่องอย่างนี้
มันก็จะเข้าอยู่ในเกณฑ์นั้นเหมือนกัน แต่เรามันก็ยังดีจะว่าหัวต่อทีเดียวก็ไม่ได้ มีมีกันแยะอย่างนี้ อาตมาเป็นตั้งหลายเดือนแต่เราก็แก้ในการบริกรรมนี้ แล้วก็ตก พอปั๊บบริกรรมปั๊บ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  มันไปเข้าพับอ่า พอออกมาตายหาให้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกทีแก้ไหมมันก็เข้าอีก ไม่รู้เลยเสียงนี่ไม่ได้ยินหมดคล้ายๆประสาทที่มันดับหมด มันชักกลอยู่ พูดยากก็มาพูดยากนะ
ไอ้ที่บริกรรมก็ให้เกิดมันรู้ตัวใช่ไหม
ใช่สิ
มีสติต้องขึ้น
คือไม่ใช่การบริกรรมนี้เราต้องการจะไปตัดอารมณ์ที่มันมา นิวรณธรรมที่มาคิดปรุงแต่งคิดถึงลูกถึงเมียคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ว่าภาษาเรานะนะ เพราะว่าจะให้ใจตรงนี้ไปอยู่กับตรงนี้ให้มันแน่ว เท่านี้เรายังเอาไม่ค่อยได้ แล้วจะไปคิดธรรมะข้อไหนมันไม่ได้ <laughs> คิดคิดมันก็คิดเป็นเพลิน มันมันแต่ว่าโลกเขาก็ต้องอย่างนั้นจะไปเอาให้มันปึ้งเข้าไปทีเดียวไม่ได้เส้นสายมันขาดหมด ควบคุมระบบจิตไม่ได้หรอกนะ ถ้าถึงเวลา เข้าสงครามเต็มที่มันก็ต้องตะลุยแล้ว เธอคอขาดหรือฉันคอขาดก็ต้องสู้กันนะมันไม่ถอยแล้วนะ จะถอยได้ไง <laughs> ย่ำเต็มที่แล้วเวลามันเข้าได้เข้าเข็มก็ต้องย่ำมันเต็มที่แล้วนะ จะถอยอ่ะ ก็เป็นอย่างนั้น อย่างท่านอาจารย์เนี่ยท่านจะมา สามเดือนท่านฉันข้าวกี่วัน เวลาท่านบำเพ็ญ อาทิตย์หนึ่งฉันที วันวันแปดค่ำทีสิบห้าค่ำที เวลาท่านเร่งท่านเร่งเต็มที่ โยมที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่าเอ๊ะเฮ้ยผมไปดูพระองค์นี้ตายมั้ง ไปดูให้ท่านยังอยู่ <laughs> ไม่เห็นตาย สามเดือนในพรรษาท่านฉันข้าวกี่ที มันก็วันพระทีจริงก็มีกี่วันพระไหนในฉันเท่านั้น
การมหาบัวใช่ไหม
นะ เวลาท่านเร่งเลยกันบางทีบางองค์ก็อดเจ็ดวันแปดวันสิบวันนะบางทีเป็นงั้น เวลาท่านอด แต่อดบางทีก็เป็นประโยชน์ บางทีก็ไม่เป็นประโยชน์กัน คือทำไมไม่ คือทำไมที่ว่าเป็นประโยชน์ อดแล้วไม่ทำงาน ลักษณะของจิตมันก็ต่างกัน แต่ว่าคนเราก็นิสัยไม่เหมือนกัน แต่ถ้าอดแล้วไปอยู่เฉยไม่ทำงาน จิตเข้าไปพักเฉยๆไม่พิจารณาก็ไม่มีประโยชน์ มันประโยชน์หลายอย่างแต่จะอดแล้วไปอยู่สบาย ได้อยู่ แต่ถ้ายังไม่ดีเต็มที่ก็ต้องอดแล้วก็ต้องสู้คิด ต้องคิด ลักษณะของปัญญาต้องคิดนะ คิดแล้วก็ต้องเบื่อความคิด แล้วต้องหน่ายความคิด เหมือนมือเราเนี่ยจับกระโถนอยู่ทุกวันน่ะ แล้วเรายกอยู่ไม่ปล่อยมันจะได้เหรอ น่าลักษณะของปัญญาก็ต้องอย่างนั้น อ๋อมือฉันนี่ไม่ใช่กระโถนนี่ฉันจะไปบ้าจับกระโถนอยู่ทำไมแน่ เราก็สบายที่เข้าใจไหมอ่า เนี่ยลักษณะของปัญญาก็ต้องเป็นนั้นเพราะฉะนั้นในตำราที่ท่านบอก สมาธิเป็นเหตุ ปัญญาเป็นผล ปัญญาเป็นเหตุวิมุตติเป็นผล วิมุตติหมายความต้องปล่อย กระโถนเนี่ยต้องคึง คึงแล้ว ลักษณะของปัญญามันก็ต้องคึงคึงอยู่อันนี้เนี่ยไม่หลุดนี่มานี่มานี่มานี่อย่างนี้ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ใช่ลักษณะปัญญา ลักษณะปัญญาต้องคิดอยู่อย่างนั้นแล้วไม่ไม่กระโดดไปที่อื่นเลยอยู่กันอย่างนั้นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ต้องฟัดกันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ไม่ใช่ทีเดียวหลายได้ต้องหลายหลายที วันไหนมันดีเพิ่มอ๋อกระโถนนี่เรานี่บ้าไปกำกระโถนอยู่นะ เพราะมันถอนตัว เป็นไงมันต่างกัน
ที่ท่านว่าอยู่ในฌานเนี่ยในในกฎแปดวันเจ็ดวันเนี่ย
อ่านั่นน่ะมันก็ได้
หมายหมายว่าอยู่ในขณะอยู่ในสมาบัติใช่ไหม
อ่าฌาน ฌาน ฌาน
ไม่ใช่ไม่ใช่นะสมาบัตินะ
ไม่ใช่สมาบัติแล้วก็เหมือนฌานนี่มันก็สมาธิ นั่นเป็นความสุขชนิด
แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการใช้ปัญญาใช่ไหม
ประเภทพัก ไม่ใช่ นี่เป็นความสุขสำหรับที่พัก
พักจิต
พักจิต พักร่างกายเท่านั้นเอง พักของจิตไม่ให้คิด แต่ที่ที่สู้อย่างนี้สู้กันเนี่ย สู้กันเนี่ยลำบาก เหมือนเราเข้าไป ไปรบกันนะดาบก็ได้แล้วฟัดกันนั่นน่ะ อ่าใครเชิงดีก็ปวดนั่นคอขาดไปก่อนนั่นก็ชนะไอ้ตัวนี้สำคัญกว่าไอ้ตัวไปซุกอยู่เฉยๆอ่า เพราะเข้าประจันบานนี่มันสำคัญกว่านะ ไอ้เพราะนั้นเพราะนั้นพระพุทธเจ้าบอกปัญญาสำคัญแล้วครูอาจารย์มั่นนะท่านต้องเอาตัวนี้หนัก ต้องค้นให้หนักบอกค้นลงไป ทำไมเหมือนองค์อื่นนะ ค้นลงค้นไปมากๆค้นลงไป แต่ท่านก็ให้ค้นเหมือนกันแต่เวลาท่านพอคนเข้าไปศึกษาพับเนี่ย บางองค์ก็ไปเถียงทำไมปัญญา อ่า นั่นแหละมันมันจะบ้าใช่ไหมงั้น ปัญญาก็บ้านะ ท่านท่านกลับกลับศอกศอกใส่ทีนี้ ทีแรกท่านเขกพอองค์นั้นเถียงพับท่านก็ศอกใส่ทีนี้ ปัญญามันก็บ้านะฮะเพราะมันไม่รู้จักปล่อยรู้จักวางเข้าใจ เพราะมันเอาเกินเถิดเลยเถิดไป เวลาควรพักก็ต้องพัก ไม่ใช่ไปคิดอยู่ตลอดเวลาคิดมากก็บ้าอ่ะเป็นไง อาจารย์มหาเนี่ยท่านเล่าอาจารย์มหา เวลาท่านกำลังฟุ้งเต็มที่ท่านก็เข้าไปท่านนอนป่วยนั้นท่านลุกขึ้นมาเลย ท่านบอกมหาบัวมันจะบ้าฮะ บ้ายังไงครูอาจารย์ นั่นน่ะมันจะบ้า ท่านว่างั้นนะท่านว่าอะไรมากปัญญาเนี่ยมันบ้าพวกนั้น มันต้องเป็นพักผู้ปฏิบัติผู้ที่ท่าน ท่านเน้นลงไปเต็มที่ต้องเป็นพัก แล้วจนทีหลังอ๋อกระโถนอย่างที่ว่า อ๋อไอเราเนี่ยบ้ากระโถนเนี่ยไปกำแต่กระโถนไม่รู้จักวางกระโถน เพราะเมื่อมันมันเต็มที่ลงไปแล้วมันก็ต้องรู้ว่ากระโถนไม่ใช่มือเรา มันก็ต้องวางไปงั้น นั่นแหละท่านสบายแหละทีนี้เขาเรียกว่าสบายแล้ว เข้าใจไหม มันยังกำกระโถนอยู่กำถ้วยมันกำกระโถนกำนู่นกำนี่มันก็ก็ยุ่ง ใจนี่เพราะฉะนั้นจึงว่า พระพุทธเจ้าจึงว่าใจของเรา มันกายมันส่วนหนึ่งใจมันส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ใจที่บริสุทธิ์นี่อีกส่วนหนึ่ง นะ ใจที่บริสุทธิ์เราดูไม่ได้ ต้องฝึกตัวนี้ให้เกิดความสงบแต่มีทุกคนไม่ใช่ว่าคนเราไม่มี มีแต่ทีนี้เราไม่ได้ปฏิบัติ
ท่านเจ้าคะกลับเรียนถามท่านนี้เจ้าค่ะเมื่อสักครู่ท่านเอ่อให้ข้อคิดว่าในขณะที่เรากำลังทำสมาธินะคะเรายังไม่ควรยกข้อธรรมขึ้นพิจารณา
อ่า อ่า
แต่ระยะต่อมาท่านบอกว่ามีการพิจารณาธรรมจึงจะเป็น ไม่เป็นโมหะนะเจ้าค่ะเราจะ พิจารณาได้ว่าขณะไหนเราควรจะพิจารณาธรรมขณะไหนเราจะไม่ควรพิจารณา
คืองานของเรานี่ต้องเสร็จก่อน ในการที่เอาข้อธรรมะมาคิดเนี่ย มามาเปรียบเทียบไม่ได้ ถ้าในขณะที่เรายังงานยังไม่เสร็จตราบใดแล้วมาเปรียบเทียบ มันก็เหมือนเราไปเดิน เข้าไปในที่รกที่ดงอย่างเก่า พอออกมาไปเดี๋ยวต้องเข้ารกเข้าดงอีกเมื่อเราออกจากดงแล้วเราถึงจะรู้ว่า อ๋อดงนี่ฉันเข้าไปมันหนามตามตีนนะแน่เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยเราก็เทียบได้แต่ว่า มันก็เป็นประโยชน์แต่บางครั้งมันเป็นนิวรณ์ให้เราคิด แล้วก็บางคนก็เอาจิตไปวัดจิตของฉันสงบเท่านี้นะอ๋อนี่เขาเรียกว่ามรรคนะอ๋อตรงนี้นิพพานนะแต่ตรงนี้วิมุตตินะแต่มันก็จะบ้าเลย มีพระบางองค์มาว่าแล้วแต่มาแบบนี้อ่าพอจิตสงบก็เปรียบ อ๋อตรงนี้พระนิพพานเนี่ยทำไม อ๋อท่านไปคิดตรงนั้นสิ แล้วท่านมาภาวนาดีนั่นเนี่ยเอาไหนท่านลองไปพิจารณากายสักเจ็ดวันที่ว่างั้นเอาได้ปะ พอหลายๆวันก็มาถามเรียกมาถามเป็นไง ผมพิจารณาไม่ไกล อ่ะผู้ที่ท่านจิตเดียวก็ต้องพิจารณาได้ ถ้าไม่ได้อย่างนั้นใช้ไม่ได้ว่ะฮะ ผลที่สุดเอวังทันที นั่นแหละไปเทียบกันอย่างนั้นไปเทียบกันพอจิตจิตพอได้สงบหน่อยอ๋อตรงนี้นิพพานแล้ว เนี่ยมันมีอย่างที่มีมากเลย แท้จริงไปคิดเอาประมาณเอาพอใจเรานิ่งแล้วก็ไปประมาณเอา มันไม่ได้ แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์นั้นของเขาแต่ทีนี้เมื่อมาถามผู้ที่ท่านมีความเข้าใจบ้างท่านก็ตอบเอาเหมือนกันนะ
หมายความว่าขณะจิตที่บริกรรมแล้วเนี่ยงานของจิตเสร็จแล้วเนี่ย ใช่ไหมก็ต้องวางพุทโธ
อ่าคือเมื่อเมื่อเรารู้ว่าใจตัวนั้นมันอยู่กับพุทโธจนต้องเวลาชั่วโมงแต่นี้เราก็ต้อง
เมื่อ
วางพุทโธดู
ครับ
นะ ว่าใจเรานี่จะตั้งได้นานเท่าไหร่แล้วนิ่งอยู่เฉย ไม่คิดเลย ไม่มีความคิดเลยนะอ่าต้องนั้น ไม่คิดไปในที่อื่นแต่รู้อยู่ว่าสิ่งอะไรทั้งหมดที่ได้ยินเนี่ย ก็สักแต่ว่ารู้เฉยๆไม่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่มีความหมายในสิ่งเหล่านั้นรู้อยู่เฉยๆสิบนาทียี่สิบนาทีถึงชั่วโมง อย่างนี้นั่น
เราถึงจะพิจารณา
เรียกเรียกว่าใจสงบ อ่า
กาย
แล้วทีนี้เมื่อเราฝึกอะไรได้วันเราจะค่อยมาพิจารณา การพิจารณากายแล้วมันไม่มีหลง ไม่มีไม่มีทำให้หลง ถ้าคนไม่พิจารณากายถ้าไปไปเล่นข้างนอกมันก็เสียโดยมากมันเสีย กายนี่มันก็เชื่อคนมันเป็นสิ่งที่ตัด พ่ออาตมาเคยถูก นะ ขั้นพอขึ้นไปสองขั้นสามขั้นก็ตกทันทีไปใหม่อีกมันก็คงเป็น ไม่เหมือนพระพระท่านตะลุยเลย ขึ้นชั้นหนึ่งท่านก็ขึ้นขั้นสองให้มันได้ขั้นสองได้แล้วก็พยายามขั้นสามขั้นสามสิบก็ขั้นสี่เพราะท่าน วัดกันเต็มที่แล้ว โอ้ยท่านพยายาม ไม่ได้หลับได้นอน ก็ต้องเป็นอย่างนั้น ถึงถึงจะสนุก เอาละนะ โยมไม่มีใครสงสัยอะไรนะ
นะฮะ องค์ไตรลักษณ์นี่นะฮะจะติดตามเราไปในภพหน้าหรือเปล่า
คุณว่าไง
คือการฝึกอนิจจังทุกขังอนัตตานะฮะที่เราฝึก อย่าง เข้มเข้มงวดอะไรอย่างเงี้ยฮะและอยากให้ติดตามไปในภพหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แกแกว่าไง
เอ
ไม่ทราบว่าสวดอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างเข้มข้นแล้วเนี่ย
อ่า
จิตจะตามไปในภพหน้าไหม
ของไตรลักษณ์
มันก็มันก็ไปแล้วไปเกิดก็ยังมีอีกนั่นแหละมันจะไปไหน
ในช่วงที่องค์ลงสัจจะไม่หรือเปล่า
แต่ เออ เออ ก็ถ้าเราไปเกิดมันก็ยังมีอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ยังมีอีกมันก็ต้องมีสิ
คือจิตเราพอจะระลึกได้ไม่ให้คำพูดอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ บางทีมันนึกไม่ได้หรอก บางทีก็นึกได้การระลึกได้อย่างนั้นมันก็ต้องเกี่ยวได้ ด้วยบางทีเราทำสมาธิมันมีญาณรู้ขึ้นมาถึงจะได้บางทีมันก็ไม่รู้อ่ะ มันก็ต่างกัน คุณจะไป อย่าไปหมายไว้อย่างนั้นทำไม ไม่ต้องหมายไว้อย่างนั้นหรอก เอาชาตินี้มันดีขนาดนั้นมันก็ได้เอง ชาติหน้าไม่ต้องไปหมายมัน
ขอเรียนถามท่านอาจารย์ ในการปฏิบัติในบางช่วงของเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราเกิดความเบื่อหน่าย อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยชี้แนะว่าเราจะแก้ ความเบื่ออย่างนี้ได้อย่างไร
คือบางที บางทีเนี่ย เมื่อเราปฏิบัติไปนะ กายที่มันหน่ายจนกระทั่งน้ำตานี้ไหลสังเวชสลดใจหมดเลย นะ เมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็เข้าความสงบพิจารณากายเลยโยมปัญหาทั้งหมดจะดับเกลี้ยงเลย เพราะอาตมาผ่านมาแล้วเรื่องนี้อาตมากล้าตัดสินใจเลย
ถ้าการ
ให้นึกนึกถึงกายทุกส่วนของแม้แต่มือขวามือซ้ายเนี่ยนึกให้หมดเลยข้อเล็กข้อใหญ่นับไปอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาถ้าใจเดินอยู่อย่างนี้ หลายๆวันก็ให้ให้ความหน่ายอยู่
และการพิจารณากายนั้นน่ะพิจารณากายภายนอกก่อนหรือว่ากายภายใน
ก็เนี่ยตัวก็เล็บเราเนี่ยไม่ต้องไปว่าไหนหรอกมันก็อันเดียวกันนะคุณเพราะอาใจตรงนั้นไปนึกเล็บนิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย เราไม่ต้องไปหมายไม่นอกไหนมันก็ตัวของเรา เราไม่พิจารณาคนอื่นมันเป็นงั้น ตัวนี้มันก็เรียกว่ากายในกายนอกมันก็เหมือนกัน อันเดียวกันนะคุณแยกพูดไปขนมเมื่อลงไปในคอพระของหวานเหมือนกัน ขนมกังขนมกวนหวานไปผลที่สุดก็อีกเหมือนกันหวาน อาตมาฟาดมวยลูกทุ่งมวยมวยวัดตะลุยเลย การปฏิบัติเนี่ยมันก็ต้องให้เกิดความสงบเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แต่สงบแล้วก็ต้องพิจารณา ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวหลัก ถ้าไม่พิจารณานานไปก็เสื่อม แต่พิจารณามากไปก็เสื่อมเหมือนกัน แต่ทีนี้เมื่อเราเสื่อมเราก็ต้องไปพุทโธใหม่ คือตั้งต้นใหม่อีกต้องมาพุทโธนั่นน่ะยืนหลัก เป็นบันไดสำคัญที่เราจะต้องขึ้นบ้าน ถ้าไม่มีบันไดก็ขึ้นไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ตกตกบันไดก็ก็ขึ้นพุทโธใหม่
ต้องพุทพุทโธใหม่ ว่าอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยครึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงว่าพุทโธอยู่นั้นมันก็ต้องสงบเราคุณ ทีนี้เราจะเอาจริงหรือเปล่านะ ถ้าลองว่าอย่างนั้นมันก็ต้องสงบ
คือ
เพราะมันเหนื่อยเต็มที่นะว่าลงไปโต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 มันไม่ไปไหนเลย มันก็ต้องอยู่เฉพาะ แล้วมันจะไม่สงบได้ไง นี่เราจะจริงไม่จริงเท่านั้น <laughs> ถ้าเราจริงพับกูไม่ออกสองชั่วโมงมึงจะหักก็หักขา มันก็เสร็จเราสิ เออ ถ้าออกก็พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพย่างออกไปแผ่นดินสู่ฟ้าผ่าตายน้ำท่วมไฟไหม้ตายทั้งอย่างนี้พับมันก็อยู่เราอ่ะสัจจะตั้งไปอย่างนี้พับมันก็เสร็จ มันก็ต้องอย่างนี้นักปฏิบัติทำไมเอานี่ โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ ยกธงขาวให้เขาทุกที
อันนี้ไม่ใช่เป็นการต่อสู้กับความนึกคิดเหรอครับ
ฮะ คุณว่าไง
มันไม่ใช่เป็นการต่อสู้กับความนึกคิดเหรอครับ
เอ้าเราก็ต้องต่อสู้มันคุณ ไม่ต่อสู้ไม่ได้ต้องหักล้างมันสิ ก็ก็เราจะเอาสมาธิเราก็ต้องเราก็ต้องหักมันเต็มที่ เองมาท่าไหนก็ต้องสู้ทั้งนั้นเนี่ย สู้หัวจนฝาเลย ก็เอาจนให้มันสงบ ไม่บางทีนั่งไปนานนี่มันเมื่อยจนทนไม่ไหวนะมันจะปวด ออกชิปไม่สงบแพ้พอวันหลังมาก็ถึงตรงนั้นปวดอีกแพ้อีก วันหลังมาก็ถึงตรงนั้นพอจะดีเพิ่งก็ปวดอีกเลิกอีกแท้ไม่ได้กินห้าปีก็ไม่ได้บุญ แม่มึงหักเป็นหักกูจะสู้ถ้ามึงพับเสร็จเราฮะ มันก็ได้แค่นี้ ภาษาภาษาของพระป่ามันก็ต้องเอาแบบนี้ พระพุทธเจ้าของเราเป็นพระบรมครูก็ต้องอย่างนั้นเหมือนกัน สัจจะบารมีฐานบารมี ขันติบารมีวิริยะบารมี อธิษฐานเอาไว้พับแล้วไม่ออกจากบัลลังก์ ตายก็ให้อยู่อย่างนี้เลย ก็ได้ตรัสรู้สิ่งนั้น ก็ต้องอาศัยสัจจะตัวนี้สำคัญ ถ้าใครนั่งลงไปสักสิบนาทีโอ้ยทนไม่ไหวแพ้ ก็อย่างนั้นนะก็สิบนาทีทุกวัน ก็ได้แค่นั้นเองคุณมันไม่ได้ ทีนี้มันเจ็บก็ต้องสู้ไหนไอ้ขามึงว่ามึงเจ็บเหรอไหนมึงเจ็บตัวไหนมึงว่า อ้าวไอ้หัวใจนี่ไปว่าต่างหากแน่มันก็ชักกระชั้นเข้ามาหน่อย เนี่ยมันก็สนุกนี่การปฏิบัติโอ้ยสนุกนักโยมเอ้ย อาตมาเป็นหนุ่มเนี่ยมาสนที่สุดนะฮะดื้อด้วย แล้วบ้านก็มีอันจะกินดีเหมือนกันนะ แก่นแก่นที่สุดใครเขาบวชเขาก็ว่าไอ้นี่แหกพรรษา แต่ว่าปฏิบัติแล้วมันมัน เอาเต็มที่ไม่ค่อยนอนในพรรษา สามเดือนไม่นอนเลยกลางวัน คือหมายความว่ากลางคืนไม่นอน สู้เต็มที่เลยสี่ห้าวันลำบาก มันง่วงวันง่วงวันไหนมันง่วงเต็มที่ก็ต้องไปพิงเสานิดพอรู้สึกตัวเอาแล้ว เพราะว่าสัญญาไม่นอนอธิษฐานไว้ไม่นอนอ่ะก็ไม่นอน สู้เต็มที่เลย ไม่งั้นไม่ได้โยมไหม ไม่เป็นขี้ข้าโลกแล้ว
ท่านอาจารย์ครับไอ้ความเมื่อยขบหนึ่งทีทนได้แต่บางทีไอ้มดมากัดเนี่ยบางที
อ้าวบางทีถ้าเราตั้งสัจจะมันก็ไม่ออกเหมือนกันมันก็
ยอมยอมให้กัด
ยอมไม่กัดนะครับบางทียุงเต็มที่นะ
มามาเยอะ
อ่ะมึงเอาเอาไปไปเอาไงก็เอา มันก็ทนได้เหมือนกัน บางทีสมาธิเนี่ย ถ้าเราเข้าถูกจังหวะ อันกัดไม่มีไม่มี มีอยู่ แต่ใจนี้ไม่เกี่ยวข้อง บางคราวนี่มันเข้าจนลมไม่มี ดับสนิทเต็มที่เลย กายไม่มีรู้เลยแต่รู้อยู่แต่ใจเท่านั้นหมดความรู้สึก แต่รู้ในตัวมีอะไรมา แต่ว่าถ้าถึงเต็มที่ขนาดนั้นแล้วไม่รู้ ถูกไม่ไม่มีไม่มีรู้สึก หมดหมดความรู้สึก แต่เป็นยากเหลือเกินตรงนี้ อาตมาไปป่วยในป่าคนเดียว ไปเข้าไปในดงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ จึงรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันพูดยาก มันต้องประกอบร่างกายต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ลมหายใจทุกชนิดต้องให้บริบูรณ์ แล้วเราก็เมื่อทำอย่างนั้นเสร็จแล้วก็ต้องค่อยๆผ่อน ผ่อนลมหายใจแล้วก็ต้องพิจารณา เอากันอยู่อย่างนั้นจนให้เต็มที่ลงไปแล้วก็ต้องดูลมหายใจด้วยผ่อนลงไปผ่อนลงไปทีแรกก็ยังอยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้หมดหมดหมดขึ้นมาด้วยหมดหมดขึ้นมาด้วยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ยังมีนิดนิดเราก็ยังพิจารณาอยู่ยังไม่หมดนี่พิจารณาค้นอยู่อย่างนั้นตลอด พอตรงนี้มัน หมดแล้วเว้ย เราก็หยุดความคิด คือเรียกว่าหยุดความค้น ลองวางพับ แหม มันขาดกันแต่พูดตรงนี้ไม่ดี มันที่นั่นมันจริงๆในชีวิตบวชมาก็เป็นอยู่เรื่อยๆให้หลังก็ออกออกมาก็ไข้มันก็กำเริบมาเรื่อย แต่ทีหลังก็เป็นอีกเป็นอีกเข้าไม่ได้อย่างนั้นไม่ไม่แบบนั้นไปอดข้าวทั้งน้ำมัน ไม่ได้เว้ยบอกให้อาจารย์เฟื่องได้ฟัง แม่ไม่เหมือนครั้งอยู่อย่างเราโหเว้ย อยู่มากแล้วแก มันยังมีลมหายใจ ลมหายใจมันแรงมันเต้นตึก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 มัน เพราะเราอดข้าว แล้วลมมันก็ มันมันก็มันก็เดินแรงแรงมันมันไม่มันไม่มันไม่ไอ้ไอ้กายมันยังยังเต้นแรง เพราะไอ้สังขารของจิตมันดับแต่ไอ้กาย ปึ๊กปึ๊กไปรับรู้ตรงนี้มันไม่สนิท มันต้องต้องประกอบกัน ไม่หลับหรอกโยม นั่นอย่าไปเชื่อเขาว่าสมาธิแล้วหลับเป็นหัวต่อไม่จริง ใครหัวจะมาออกไปจะมาก็ไม่เชื่ออยู่ตลอดเวลา เอาละนะเออไอ้ไอ้พรโยม ยะถาวะหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ มันมีเสลดไปตรงคอ คิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทวนะโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติภายุโกภะ อาภิวาทนสีวิสานิจังอุทาปจายโนจิตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต